ปีหน้าต้องบอกนะครับว่าเหล่าคอหนังสยองขวัญครับเตรียมพบกับอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ผู้กำกับฝีมือดีคุณท็อปสุรพงษ์เพลินแสงการันตีเลยว่าจะเป็นอีกเรื่องที่ทำให้ทุกคนเนี่ยกลัวแบบไม่กล้าลุกไปไหนเลย กับภาพยนตร์ผีสุดระทึกเรื่อง CRACKED ซึ่งงานนี้ได้สองนักแสดงชื่อดังนะครับอย่างนิชคุณและแพตชญานิาฐ์มาร่วมงานกันเป็นครั้งแรกโดยได้ฤกษ์ดีบวงสรวงไปแล้วหมาดๆครับ
โดยย่อก็คือเป็นเรื่องราว เออจริงๆมันเป็นหนังหนังหนังผีนะครับหนังสยองขวัญก็พูดอย่างนี้ไปก่อนเลย จริงๆเรื่องราวมันเกี่ยวกับ ภาพวาดภาพหนึ่ง ซึ่งภาพวาดนี้จะเป็นแกนหลักที่ดึงให้แต่ละ character เนี่ยมารวมกัน เมื่อมารวมกันแล้วแต่ละคนก็จะเจอความสยอง ในรูปแบบที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนไปนำไปสู่จุดพลิกผัน ซึ่ง อันนี้มันเล่าไม่ได้เพราะมันจะเป็น twist จริง ๆ ตอนนี้เราเปิดกล้องไปแค่ สอง คิว ก็เรียกว่าเหมือนรถไฟมันออกจากสถานีแล้วมันคงไม่หยุดแล้วนะครับ แล้วมันก็จะเร่ง
อืม
speed ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงปลายทาง จริง ๆ ด้วยด้วยการตลาดคงมีการเซลล์ไปต่างประเทศอะฮะแต่เรายังไม่แน่ใจว่ามันมันไปถึงได้ระดับไหน
อืม
หนูเล่นเป็นเอ่อ ก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะที่เอ่อมีปัญหาเรื่องของ การเงินบางอย่างที่ทำให้จะต้องเดินทางกลับมา แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับรูปภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือพอไปออกวันแรกนี่รู้เลยว่ารับรองเลยว่าต่อจากเนี้ยทั้งเราและคนดูจะไม่มีทางได้พักเลยค่ะ
อ่าบทบาทนี้ผมเล่นเป็นคนซ่อมภาพนะครับเพราะว่าภาพคำว่า crack นี่คือแปลว่ามันมีรอยแตกในภาพแล้วผมกลับมาเพื่อมามาซ่อมภาพเนี่ย
อา
เราก็เจอเรื่อง สยองสยองเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็เป็นทำให้ผมได้มาเจอกับน้องแพทในในในตัวเรื่องอะนะ
อืม เห็นว่าเป็นภาพยนตร์แบบสยองขวัญเรื่องแรก
ใช่ใช่โอ้แบบเป็นภาพยนตร์ที่เออก็ค่อนข้างทำกันต้องทำการบ้านมาหนักเหมือนกันนะเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเหรอฮะเนี่ยก็เริ่มจากหนวดก่อน เพราะว่า ก็เป็นศิลปินก็ต้องแบบให้เซอร์เซอร์นิดนึง art art เซอร์เซอร์นิดนึงนะครับก็ตาม request ของพี่เขา แต่ว่าเตรียมตัวยังไงก็ ก็พยายามพยายามคุ้นเคยกับ character ให้มากที่สุดเพราะว่าเป็น character ที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนต้องแบบ ต้องต้องต้อง ต้องเปลี่ยนนิดนึงอะครับผมเปลี่ยน look เปลี่ยนอะไรตั้งแต่ look เลยล่ะผมว่าจะเป็นหนัง ที่น่ากลัวที่สุดของปีหน้าแล้วล่ะ เราจะสร้างให้มันน่ากลัวที่สุดเป็นหนังที่น่ากลัวที่สุดก็ฝากทุกคนอย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับ